อยู่ไหน ไอตัวตลก กูยอมแพ้ ออกมารับตัวกูที มึงอยู่ไหน รับกูหน่อย มาเลย มาเลยเพื่อน กูยอมเลย ยอมเลย
สุริยะคราพระสองเรื่องราวให้ได้ประสบพบผ่านวิญญาณ
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ พี ที Show Channel นะครับ อยู่ในเกม Death Park นะครับ หรือเรียกชื่อไทย สวนมรณะนะครับ ภาคสองนะครับ อยู่ใน อี พี ที่สามนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาแก้บั๊กหรือยังนะ แต่ว่าผมเอ่อ คอมเมนต์ไปแล้วว่าเกมมันมีบั๊กนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะแก้นะครับแล้วผมก็เพิ่งอัปเดตใหม่มานะครับ นี่เพิ่งกดดาวน์โหลด เอ่อ ดาวน์โหลดไอ้ตัวที่เขาอัปเดตมา ไม่รู้ว่าจะแก้หรือยังนะครับ มาลองดูกันว่าจะแก้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในห้องเหมือนเดิมนะครับ มันคือโลกแห่งความฝัน พอเข้าไปในโลกแห่งความฝันแล้วนะครับ เราก็จะวิ่งหนีไอ้ตัวตลกใช่ไหมครับ ต่อจากเนี่ย มันจะเซฟตรงนี้ใช่ไหมครับ เอาละทีนี้เราก็ไปสุ่มประตูตรงนู้นนะครับ ทีนี้ผมจะลองเข้าประตูที่สัญลักษณ์ไม่เหมือนกันนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เริ่มต้นผมจะเปิดที่สามเหลี่ยมก่อน โอเค ผมจะเข้าไปยังสัญลักษณ์ที่ไม่ไม่เหมือนกันนะ ต่อมาผมก็จะจะเข้าสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้า งั้นผมจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ทั้งสองอย่างนี้ วงกลมแล้วกันครับ ไปเลยครับ อ่า ตรงนี้เป็นรูปห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม ผมยังไม่ได้เลือก งั้นเลือกก่อน อ่า โอเค อันนี้เป็นคำว่าเมษายน ผมเลือกเมษายนก่อน โอเคครับ เมษายนแล้วก็สิงหาคมต่อเลยครับ สิงหาคม อ่า ไปต่อครับ แล้วก็กันยายนครับ กันยายน พฤษภายังมีหรือยังวะ น่าจะยังไม่มีนะ งั้นพฤษภาไปอีกรอบหนึ่ง อ่า ต่อมาเป็นหมวดดวงดาวเหรอ วีนัส งั้นเลือกวีนัสครับ วีนัสแล้วอะไรอีกอะ ประหลอด ประหลอดแล้วกัน ประหลอดแล้วกัน อ่า เลนัส ยูเรนัส ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้แหละ มันมีคำว่าดาวด้วย เพราะฉะนั้นเข้าไปเถอะ อันนี้อะไรเนี่ย G Y อะไรสักอย่างหนึ่ง เข้าไปเลย เปลี่ยนโหมดใหม่ละ G Y G Y อันนี้ C Y ไป จำแต่ตัวข้างหน้าครับ อันนี้ไม่ซ้ำแน่นอน เข้าไปเลยครับ ผมมั่นใจว่าไม่ซ้ำ ไปต่อครับ ไปต่อ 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 อันนี้ไม่ซ้ำแน่นอน เปิดไป ผมจะเข้าตัวที่ชื่อไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามัน มันมีประตูบานที่ชื่อซ้ำด้วย ทางออกอยู่ทางนี้ จริงเหรอ เปิด ไหนทางออก นี่เหรอ เปิดดิ เฮ้ย รอดจริงด้วย รอดมาได้แล้วครับ เข้าลูกโป่ง อุ้ย แสดงว่าแก้จริง และดูใส่ใจดีนะครับ หลังจากที่เรารายงานไป อ้าว แตกซะละ ภารกิจคือตรวจสอบสำนักงานแพทย์ โอเค ผมรายงานไปเขาก็แก้ให้เลยเว้ยเฮ้ย ดีมากอะ เราไม่สามารถยอมรับผู้เสียชีวิตได้อีกต่อไป สุสานของเราแออัดมากจนต้องปิดทางเข้าหลัก หากคุณต้องการติดต่อฉัน ฉันมีกุญแจกุญแจสำหรับทางเข้าสำรอง หวังว่าคุณจะไม่เป็นไรจากเพื่อนของคุณ จริงๆนะ ผมงงตั้งแต่เด็กถือปืนไล่ยิงปีศาจละ เป็นไปได้ไงวะเนี่ย เซฟก่อน เด็กคนนี้เป็นเด็กที่อัจฉริยะมากเลยครับ ถือปืนไล่ยิงปีศาจได้เฉยเลยเว้ยเฮ้ย ลูกใครวะ อันนี้คือ จงสงบเถิดเจ้านายครูเพื่อนของเรา หมายถึงว่าเป็นหัวหน้าเหรอ เจ้านายครู เอาละครับ เห็นถึงความใส่ใจนะครับ ที่อุตส่าห์แก้บั๊กให้ผมจะเล่นต่อแล้วกัน อืม เล่นต่อนะครับ เขาบอกเดินสำรวจสำนักงาน เราก็จะสำรวจ โอเค ประตู เออ แต่ว่าตอนนั้นมันมีประตูหลายห้องมากเลย จะไปทางไหนก่อนดีวะ ทางนี้ไม่มีทางตัน ทางตันละ งั้นเปิดสักบานหนึ่ง อ่ะ งั้นล็อก งั้นเลือกง่ายเลยครับ มาทางนี้ ห้องเปิดไว้ อาจจะมี เอ่อ ไม่มีอะไรหรอก อาจจะมีกระสุนให้เก็บบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่คิดผิดถนัด เพราะไม่มีอะไรเลย ยังดีนะ รอบนี้ไม่ ไม่ เฮ้ย อุ้ย ตกใจ อู้ อันนี้ตกใจ อันนี้ตกใจ ตกใจจริง ตกใจ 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 ตายดิ ตายดิ อื้อหือ ตกใจอยู่ดีๆ ก็โผล่มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว กระสุนจะหมดเลยครับ เตรียมดูโฆษณาได้เลย กระสุนหมดแน่ๆ อันนี้ทางกลับเรานี่นะ งั้นเราก็ต้องมาทางนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ผมสำรวจครบแล้วนะ มันไม่น่าจะมีอะไรอีกอะ อะไรอะ เมื่อกี้มีสัญลักษณ์ให้เปิดประตู ใช่ไหม รู้นะ ว่าเมื่อกี้มี ไม่ใช่แล้วมั้ง นี่นี่เห็นไหม อ่า ไม่ได้เว้ย งั้นก็กลับสิ ใช่ไหม ถ้าไม่มีทางอื่นแล้วเราก็ย้อนกลับดีกว่าครับ ผมว่าคงจะคิดถูกนะ นี่ทางกลับเราอยู่ตรงนี้ครับ ใช่เหรอ น่าจะใช่ อ่ะ ไปดู เอ๊ะดิ ทำไมเรายังอยู่ในโรงพยาบาลนะ อ๋อ เราออกบันไดสำรองมา เฮ้ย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  เอาไม้ไล่หวดเลยดีกว่า เป็นอาวุธ ให้หน่อย มันมาแล้ว อ๋อ โชคดีมีไอ้นี่อยู่ ผมไม่ได้การ์ดอะไรเลยนะ มันจะได้ยังไงวะ แล้วการ์ดมันอยู่ไหนอ่ะ ผมเอาเราได้กุญแจไอ้ห้องนี้มาใช่ไหม หรือเปล่าวะ เคยมาหรือเปล่าวะทางนี้ มีตัวอะไรเดินตามมา เฮ้ย ตายสักทีเถอะ กระสุนหมดพอดี ต้อง reload ด้วยการดูโฆษณา เดี๋ยวก่อน เพิ่มเลือดก่อน แล้วก็ดูโฆษณาจัดไป เรียบร้อย สามสิบ นัดครับ กับการแลกด้วยการดูโฆษณาในครั้งนี้ ไม่มี เสียเที่ยวมาก แล้วมันไม่มีอะไรให้เราเก็บจริงเหรอ อันนี้คือชื่อ เขาอายุ ห้าสิบหก ปี โรคจิตเฉียบพลันประสาทหลอน อาการเมื่อได้รับการรักษา รายงานสภาพคนตายที่ฟื้นขึ้นมา ที่สุสานซึ่งทำงานเป็นยามปั่นป่วนมาก ดำเนินการบำบัดด้วยความใจเย็น สภาพปานกลาง เราเคยอ่านแล้วหรือเปล่าวะ เรากลับมาห้องเดิมแน่เลย ผมเคยอ่านแล้วนี่ มันไม่ใช่ทางนี้แน่ๆ ทางนี้ไหม แต่อันนี้มันก็ห้องน้ำนี่ แล้วมันทางไหนที่เรายังไปไม่หมดอะ แทนที่เราไปเราจะได้การ์ดมาสักแผ่นหนึ่งนะ ไม่ได้เลยเหรอ งั้นผมย้อนกลับแล้วกันนะ หรือว่าต้องออกไปข้างนอกวะ เดี๋ยวนะ จริงๆภารกิจต่อไปคือสุสาน ผมคิดว่าสุสานไม่น่าจะอยู่ในโรงพยาบาลนะ งั้นเราออกดีกว่าครับ เนาะ ผมว่าใช่ สุสานกับโรงพยาบาลไม่น่าเกี่ยวข้องกันเนี่ย เห็นไหม โลโก้มันยังบอกอยู่ว่าเป็นสุสาน ผมว่าสุสานกับโรงพยาบาลไม่น่าใช่ที่เดียวกันแน่นอน เอาละประเด็นก็คือสุสานอยู่ที่ไหน นั่นแหละคือเรื่องยาก เอ่อ สุสานภาษาอังกฤษมันชื่อว่าอะไรนะ ลองดูก่อนนะครับ สุสานเหรอ เอ๊ะ นี่หรือเปล่า มันมีคำว่า death นะ death pack สวนแห่งความตายหรือเปล่า ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเขียนว่าสวนแห่งความตาย ลองไปดูไหม ผมว่าลองไปดูดีกว่าครับ ด้านล่างเขียนว่าสวนแห่งความตายด้วย ก็อาจจะเป็นสุสานก็ได้นะ ก็มันก็สวนแห่งความตายไง อะไรวิ่งมา เราจะทำเป็นไม่สนใจและไม่ได้ยินแล้วก็วิ่งต่อไปนะครับ เอาเลยครับ มาเริ่มกันต่อเลยนะครับ ดูแผนที่ยังคงเดินหน้าตรงต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอทางแยก โอเค รับทราบครับ เดินตรงต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอทางแยก มันทางกลับทางเดิมหรือเปล่าวะ ผมว่ามันทางกลับทางเดิมแน่เลย ไม่เป็นไร คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดครับ ลองไปดูแล้วกัน โอ้โอ อย่าหาเรื่องไป อย่านะ อย่านะ อย่ามาหาเรื่องกันนะ นี่เหรอ นี่ทางไปไหนอะ ไปไม่ได้อะ อะดิ เดี๋ยวนะ แล้วหันหน้าเข้าข้างใน ลองดูดิ มันก็ไปไม่ได้ มันติดนี่ งั้นเดทแพ็กตรงนี้ไปไม่ได้แล้วครับ มีทางไหนจะทำให้ไปได้ไหมอะ ไปทางไหนวะ งงละ งงละ ถ้าทางนี้ไปต่อไม่ได้ แล้วเราจะเข้าไปอย่างไร ไม้กั้น จริงๆเรื่องไม้กั้นอย่างเงี้ยมันน่าจะมีสวิตช์เปิดปิดที่อยู่ไม่ไกลกันมากนะฮะ ตามหลักความเป็นจริง แต่นี้ผมไม่เห็นหลักความเป็นจริงอะไรเลย เห็นแต่ไอ้ตัวเนี้ยเดินวนเวียนอยู่นั่นน่ะ แล้วสุสานมันอยู่ไหนวะเนี่ย ตามตรงนะถึงมีแผนที่ก็ดูไม่มีประโยชน์เลยครับ เป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่ง ลองไปดูแล้วกัน อย่ามายุ่ง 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 เป็นห้องสีดำ อยู่บริเวณนี้ เอ้ยนี่ไง ผมว่าสุสานชัวร์เลยเนี่ย มีกำแพงล้อมรอบอย่างนี้สุสานชัวร์ครับ เอาแล้ว เจอสุสานแล้ว นี่ไง สัญลักษณ์กางเขนสุสานชัวร์ๆต้องมีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวัง นายดอร์ซีอยู่ในโรงพยาบาล เราต้องเช็คอุปกรณ์ชั่วคราว กรุณาโทร สามสามหนึ่งเจ็ด แปดสองห้า มีรหัสอีกแล้ว ว่าไงนะ นายดอร์ซีอยู่โรงพยาบาล ก็ไปโรงพยาบาลมาแล้วไง ผมไปมาแล้ว แต่ผมจะเข้าไปในโบสถ์ ต้องมีเจ้าหน้าที่ เฮ้ย ผมไปมาแล้วไง จะเอาอะไรอีกอะ เนี่ยกุญแจสุสานก็มี แต่ทำไมเปิดไม่ได้อะ กุญแจมีนะครับ กุญแจมี ไขดิ หรือว่าไขทางอื่น มีทางอื่นให้ไขเหรอ ผมมีกุญแจเปิดสุสาน แต่ผมเข้าไม่ได้ เนี่ยสุสานอยู่ข้างในเนี่ย เข้าไงวะ หรือมีกุญแจสักยวงไหมแถวนี้ แล้วก็ไม่มีด้วยนะ มันเข้าไปได้ยังไง เอ้ย กุญแจก็มีแต่เข้าไม่ได้บ้าบอ ลองอ้อมดูดิ เผื่อมีทางแบบ ลัดลอบให้เข้าไปได้ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า นี่เหรอ นี่เหรอประตูเข้า เป็นประตูขนาดเล็ก เสียบกุญแจ เป๊ะเวอร์ เอาเลยครับ ปลดล็อกเรียบร้อย ค้นหาหลุมฝังศพของหัวหน้าแพทย์ จริงด้วย มีหัวหน้าแพทย์ครับที่เสียชีวิต แต่ผมจะรู้ได้ไงว่าหลุมไหน น่า จะบอกว่ามีงานยากเลยครับ ผม หาชื่อหัวหน้าไม่เจอว่าชื่ออะไร ผมว่าเราต้องเปิดดูทุกหลุมแล้วล่ะนะครับ ใช้วิธีนี้เลยแล้วกันนะครับ ดูตั้งแต่ ดูดิ หลายหลุมมากอะ ไม่รู้หลุมไหนด้วย เนี่ยต้องส่องใกล้ๆนะครับ อ่ะ งั้นขอดูทุกหลุมเลยแล้วกันนะครับ งั้นจังหวะนี้เดี๋ยวรีภาพเร็วเลยแล้วกัน โอเค ไป เอาละไหนดูหลุมนี้สิ มีอะไรบ้างนะ ไม่ใช่วะ ไล่ไปอย่างนี้เลยแล้วกัน หลุมที่สองน่าจะไม่ใช่ ถ้าเจอน่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแน่เลย อันนี้ไม่ใช่ ดูเหมือนว่าเขาถูกฝังอยู่ในที่ อะไรนะ เฮ้ย เอ้ย เจอแล้วเหรอ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว เร็วกว่าที่คิดแฮะ เจอแล้วครับ หาพวก โอเค มันมีลูกโป่งออกมา ผมต้อง เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูชื่อเลยนะ แต่มันมีหลุมศพหนึ่งถูกอะ อ่ะ เลือกลูกโป่งครับ หลุมศพที่สามเลยนะครับ ยังดีหาไม่ยากมาก เอาละ เฮ้ย แตกด้วย อะไรวะเนี่ย ในโลกความฝันมีแสงขึ้นด้วยเหรอ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น งั้นผมก็ออกโลกความฝันไม่ได้แล้วดิ แกจะต้องตายที่นี่ไอ้ลูกหมา หาทางไปที่โบสถ์ อันนี้คือ คืออะไรวะ เออ อะไรอะ อะไรอะ คำใบ้ ดูวิดีโอไหม คำใบ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้คือ คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย หยิบ อัมพันธ์ สามเหลี่ยม เอื้อเอื้อ โดนกัดจนได้ อ๋อ เอาตาสัญลักษณ์ไปใส่ในแท่นเหรอ พยายามหาเก็บตาสัญลักษณ์ให้ครบอย่างนั้นใช่ไหม หรือเปล่าวะ เอาละ มาอีกรอบหนึ่งครับ นี่ไง เขาบอกว่า เราต้องไปหาสัญลักษณ์ครับ อ่ะ ดูอีกทีนึง มันยังไง ไอ้ผีตัวตลกมา แกจะต้องตายที่นี่ ไอ้ลูกสุนัข นี่ไง อย่างนี้ใช่ไหม รูปสี่เหลี่ยมนะครับ หยิบเลย อัมพันธ์ได้ละ รีบกลับเข้าไปที่เดิม ผมคิดว่าใช่นะ เอาละ ซอง รูปสี่เหลี่ยม อันนี้ ไม่ได้ มันต้องไปทั้งสี่ทิศ ดู ดูท่า ไม่น่าจะมีแค่ชิ้นเดียว น่าจะมีมากกว่านั้นครับ ลองเดินรอบๆดู ผมต้องเดินรอบๆ จริงๆผมสามารถดูโฆษณาสองครั้งเพื่อผ่านได้นะ ด่านนี้ นี่ไง อีกชิ้นหนึ่ง วงกลม หยิบมา หลบมันดีๆ มันอยู่ไหน ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ แต่คิดว่าอีกสองชิ้นน่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ไง อยู่นี่ครับ เอาละ ชิ้นที่สาม หยิบ มรกต ไปครับ ชิ้นที่สี่ มันเดินหาเราอยู่ มันเดินหาเราอยู่ มันยังหาไม่เจอ หาไม่เจอ หาไม่เจอหรือเธอไม่มี ชิ้นที่สี่ กดสวิตช์ ครบแล้ว แล้วก็กลับเข้าไปที่สุสาน กลับเข้าไปที่สุสาน กลับเข้าไป กด เออ ใส่อะไรเป็นอะไรวะ ใครจะจำได้ ฮะ จำได้ไงเนี่ย ก็หยิบ หยิบใส่ เออ มั่วแล้วกัน ใช่ป่าวะ เปิดไหม ไม่เปิด เออ สลับสี งั้นเอาเขียว เขียวไว้กับแดง ไม่ได้ ไม่ใช่ สลับ ไม่ใช่ อยู่ไหน ไอตัวตลก กูยอมแพ้ ออกมารับตัวกูที มึงอยู่ไหน รับกูหน่อย มาเลย มาเลยเพื่อน กูยอมเลย ยอมเลย เอาละลูกโป่งแตก โอเคครับ มาดูกันอีกทีครับ ว่าจะเป็นยังไง เอานะ พร้อมครับ เริ่มครับ รูปแรกนะครับ รูปสี่เหลี่ยม ผมจะจำว่ารูปสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมสีเหลือง อ่า ต้องจำอย่างนี้ สี่เหลี่ยมสีเหลือง มันก็มีสีบอกไม่ใช่เหรอวะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมสีเหลืองนะครับ ลองจำอย่างนี้ สี่เหลี่ยมสีเหลือง แล้วก็ตรงนี้ด้วย อย่านั่งดิ เอ่อ ไอ้นี่กลม กลมคือ กลมคือเหลืองคือเหลี่ยม กลม กลมคือเงิน จำแค่สองพอ กลมคือเหลี่ยม เฮ้ยไม่ใช่ กลมคือน้ำเงิน อุ้ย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 มันเดินมา เดินมา กลมคือน้ำเงิน กลมคือสีน้ำเงินนะครับ กลมสีน้ำเงิน เหลี่ยมคือเหลือง โอเค กลมคือน้ำเงิน เหลี่ยมคือเหลือง เดินไป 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 กลมคือน้ำเงิน เหลี่ยมคือเหลือง กลมคือน้ำเงิน เหลี่ยมคือเหลือง ไอ้กากบาทคือแดง กลมคือน้ำเงิน อ่า กลม กลมคือน้ำเงิน ไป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  โอเค จัดมา กลม กลมคือน้ำเงิน อ่า เหลืองคือสี่เหลี่ยม แดงคือกากบาท ส่วนสีเขียวก็ต้องเป็นอันนี้ ดูเหมือนว่าจะได้ผล แล้วยังไง หาทางไปโบสถ์ เอ้ย เปิดประตู อุ้ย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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ขอภาพก่อน ไม่เก็บของด้วยครับ ไปอย่างเดียว อย่างเร็วเลย อุ้ย เอื้อ ลูกโป่งแตกต่อหน้า เกมเซฟเรียบร้อย หยิบชุดปฐมพยาบาล โอ้โชคดียังอยู่เว้ย เก็บก่อน เก็บก่อน ยังอยู่ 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 เฮ้ย อื้อหือ ปืน แนบกายข้างหลุมศพ อันนี้สินะ ของอาจารย์ อาจารย์แพทย์ พั่วด้วย ได้รับพั่วแล้วครับ ผมต้องออกไปขุดใช่ไหม หลุมไหนนะ หลุมที่สามเนาะ ไปครับ หลุมนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดผมว่าหลุมนี้ ใช่ไหม ยังจะให้ดูอีกเหรอ ไม่ใช่เหรอ คือถ้ามันมีมันจะเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างแน่ๆ ไม่ได้วะ นั่นต่อไปคืออะไรอะ หรือว่าออกไปเลยไหม แต่ได้พวกขึ้นมาแล้วต้องขุดดิ นี่ไง นี่ไงหลุมศพเนี้ย ทำไมเราไปมองป้ายวะ ถ้าเรามองดินมันก็ขุดได้นี่ เฮ้ย นี่ไง กุญแจครับ หยิบมา กุญแจเซฟของหัวหน้าแพทย์ ได้แล้วครับ อุ้ย โอ้โห เอเลี่ยน เอเลี่ยนมา เอเลี่ยนมา ชิปละ ได้กุญแจแล้วให้ทำไงต่อ ตรวจสอบสิ่งที่อยู่ในความปลอดภัยของหัวหน้าแพทย์ อะไรนะ ตรวจสอบสิ่งอะไรนะ ความปลอดภัยอะไรนะ งง ตรวจสอบสิ่งที่อยู่ในความปลอดภัยของหัวหน้าแพทย์ อยู่ในประตูนิรภัยเหรอ มันก็ต้องกลับไปที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลนะดิ ใช่ไหม ต้องกลับแน่เลยครับ โอเคพยาบาลยังมีห้องที่ล็อกอยู่ผมจำได้ ถ้ามันมีห้องล็อกก็แสดงว่า ยังรอการไขอยู่ เพิ่มเลือดแป๊บ เต็มร้อยพลังเต็มเปี่ยม แต่ก็เสี่ยงเหลือเกิน ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาใกล้ ไม่ต้องมาคุย ไม่ต้องมาแคร์ ต่างคนต่างอยู่ไป ไหนนะ เลยหรือยังวะเนี่ย เลยชัวร์เลย ผมว่าเลยชัวร์ ใช่ไหมวะ เลยใช่ไหม ไม่ใช่ ยังไม่ถึง นึกว่าเลย อย่ามายุ่ง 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 จะกลับเข้าไปโรงพยาบาลอีกรอบนึงครับ ดูซับซ้อนดีจัง ย้ายไปแล้วก็ย้ายมาวาร์ปเข้าไป เอาละกลับเข้ามาในโรงพยาบาลเกม save ให้เรียบร้อย โอ้โห อืม ไม่ตายด้วยนะ ไม่ตายด้วย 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 ผมจำได้ว่ามีห้องหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดหน้า ยังไม่จบอีกเหรอ อัดหน้าเข้าไปขนาดนั้น คือจะลองไขอันนี้ดู มันได้ไหม มันก็ไม่มีกัดอยู่ดีนั่นแหละ อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง อย่ายุ่งดี อย่ายุ่งดี เลือดจะหมดตัวอยู่แล้ว ห้องไหนนะ เดี๋ยว อืม อย่าพึ่ง เออ หวด หวด หวดเข้าไป หวดเข้าไป หวด หวด หวดเข้าไป ตีเข้าไป เลือดเหลือสิบห้า จะตายวันตายพรุ่ง โอ้โห ที่นี่มันโรงพยาบาลเนี่ย ไม่มียาอะไรช่วยรักษาหน่อยเหรอ ฮะ มีไหมครับ ขอยาอะไรก็ได้ ช่วยรักษาหน่อย ขอยาอะไรก็ได้ ผมกำลังจะตาย เลือดผมเหลือสิบห้าเปอร์ มีไหมครับ ยา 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 กระสุนปืน ขอบคุณมาก อยากได้ยาได้กระสุนปืนมาแทน ทางไหนวะ มันมีห้องที่เราไปแล้วเรายังเปิดไม่ได้นี่นะ แต่แค่จำไม่ได้ว่าห้องไหนแค่นั้นเอง หรือว่าขึ้นบันไดวะ ผมว่าขึ้นบันไดมั้ง งั้นไปที่ทางขึ้นบันไดแล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นไปยังบันไดนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง โปรดติดตามชม อี พี หน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับ บายครับผม